สายดีสวัสดีครับพี่น้องน้องยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ซองบาลเนื้อรวมใส่บีไพี่น้องเอ้ยกาไม่นี้พี่น้องเอ้ยกาบาลเนื้อเองกาไดย์ตอนทับแขกพิเศษพี่น้องเอ้ยกาแขกนั่นก็คือว่าเดินทางมาแต่ประเทศไทยคนไหนพี่น้องเอ้ยกาบาลเนื้อเองกาบรายุบ้านเนาะบาลเนื้อกาพอดีไปงานแน่เนาะกาพอดีเลือกงานมากะตอนนี้กาคำคำแน่นิดนึงเนาะสี่ห้าโมงเนาะห้าหกโมงนี่แหละกาือว่า บ่เนื้อเองก็พอดีมาเห็นเนาะแขกพิเศษเพื่อนมายามบ้านบ่วเนื้อนาะพี่น้องไงตอนนี้ก็อยู่กับอ่าน้องดาเพื่อนกอนพี่น้องไงอ่ะนี่น้องดาเพื่อนน้องดาอยู่บ้านบ่มนี่สบายดีเน้ดูได้สบายดีอ่าน้องดาวอยู่บ้านบ่มนี่ ยูลายูลาเนาะโอ้น้องดาวเพิ่นอาชีเห็นเนาะพี่น้องไอ้แขกพิเศษก็คือว่าแขกเบียพี่เนาะพี่น้องแต่ว่ากระบุว่าพิเศษสำเนียพี่น้องเอ้อันนั้นก็ให้พี่น้องเขาไปได้ตามเดี๋ยวบอลเนี้ยกับชเอิืนแขกมาเข้าน้ำพี่น้องเอกอ้ามาแขกแขกแขกเอาแขกพิเศษเด็กพี่น้องเนี่ยมาแล้วสวัสดีครับโอ้สวัสดีช่องบ้านเนียนะครับเอ้อสบายดี ว่ามันสอบพันกับสอบนุ่นตั้งขางกันขังมาไรทีน nah in ่นี่แม่เรายาติาตจะแม่นอยู่ทายพี่น้องน้ำเด้อพี่น The ้องทุกท่านครับเป็นยังไงสบายดีปะก็สบายดีสวัสดีคือเก่าฮันแลนด์แต่มาท้องนี้กับบุกข่อยปันใดคือว่าแหละเป็นวัดเป็นอายมากกับเกือบอาทิตย์แล้วบฏตทินเป็นอะไรอันดีขึ้นแล้วนะเหลื่อมติดฮันบุตริตแต่ว่ามันกามันบบแมนลักษณะแบบติดนาะมันก็เป็นของส่วนตัวตุ้ยขึ้นเพิ่งไรบ่เนี่ โอ้กับผู้ช่วยน้ำหนักเพิ่มขึ้นนะั่นเบิ่งกันรู้ได้เบิ่งลักษณะเบิ่งด้วยตากันลู้ได้ยี่ทวงกันกันเลยนะเบิ่งจะของเลยนะจ๊ะยังยังมายี่ทวงมีกกันสิคือคือกันเลยนะคือกันคือกันโอ้จึงไหนเดินทางมาแต่รอนเลยแบบบินตรงมาเลยบอก็งั้นนี้ไปบ้านน้องตีนามากอ๋อดึงกันนามาก็เลยกลับมานอนเียงจันทร์คืนหนึ่งก็ได้เดินทางออกบ้านตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าออกจากสถานีรถไฟนครหลวงพอดนี่ ซีมงเคิงใส่ระยะเวลาประมาณเก้าชั่วโมงเถอะเนื่องจากเขาไปนั่งหาหม่องตอรถอยู่เมืองไซเโดยัวสิมาอีกนะหลไลไลขั้นตอนก่อนสีฮอรนี่นะครับกาดีใจสุบบรรยากาศได้เต็มเต็มบอดเพราะว่าอ้อมกอดสายน้ำคำเนาะอ้อมกอดแห่งบ้านสมพรค่ะยินดีต้อนรับเนาะยินดีต้อนรับเบลีทีมงานบานาเนาะกาพันมาเข้ากา เคยเนาะห่วงงานกันก็เคยไปเคยห่วมชีวิตกันมาไปเอาคิดดีๆเนาะไปกัไปแล้วเนาะไปนอนานเอาเอกก็ไปแล้วเคยไปแล้วเนาะเอาซิเอาซีดาบอสเองเหตุผลในฟังครับในการที่ห่างกันเพราะว่าเราทุกคนเราไม่ได้มีปัญหากันเรารักกันอย่างดีมากแต่ผมมีเหตุผลของผมในใจผมคือทุกคนมีช่องทางในการทำมาหากินของทุกคนแล้วนี่คือเหตุผลครับผมก็เลยห่างออกให้ พี่พี่ไปเติบโตก่อนนะเพราะว่าเพราะว่าเขาเขาหุดเริ่มต้นให้กันแล้วถ้าผมมาตลอดตลอดเลยปุ๊บพี่พี่ก็คื่อจังสั่งกันยังที่บ่อเนาะแมนแมนแมนเขาหากันก่อนบึ่งบิ่งความเติบโตของแต่ละคนกันว่าเป็นไปยังไดเป็นมานอะแมนแมนวันนี้ถึงหนึ่งปีแล้วเราจึงกลับมาหากันแมนที่บ่อไงแล้วมาดันให้กันไงอีกสินะซอยซอยกันกัที่ว่าดุนเนาะเฮาบเรีมาโอกันเนาะครับก็โอ้บึ่งกันที่ว่าพันมาเฮาก่บุริบุรมายามบานดอกหนาอแต่ว่า ตอนนั้นกาบอลเนียไปยามฮะบอลอุดมไส้แมนอยู่อุดมนอกกาโอ้พี่น้องคบหอบแล้วพี่น้องเพื่อนเบิรงนเข้าตะกี้เบิรงคู่มือคู่มือเพื่อนยังอยู่บอกยังมีบอกบอกมีถามเพื่อนเนี่ยพี่น้องครับพูดกับยัง่าอยู่เพื่อนเห็นน้องดาวเบ้าเอบ้าเนียคู่บอคคู่แก้วตั้งแต่ช่วงแรกๆเนี่ยที่เพื่อนขาว่าเมนเข้าตลอดนะช่วงนั้นโอ้เพื่อนเบิรงนเข้าดีให้กำลังใจทุกการเดินทางเขาและตอนนี้ เพิ่นยังอยู่พราเขากันยุ่งไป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 ไเยื่อใส่ก่ายินเนาะกะกลับมาเนาะหาครอบครัวเอาเนี้ยมงานวันนาทนี้เราจะมาพบพอกน้พบพอตากันอีกครั้งหนึ่งเนาะครับอันนี้เป็นการเจอกันครั้งแรกของมณีแม่ผมเว่าจะมีอีกอย่างหลายอย่างเนาะอุดมเนาะแบบบอกว่าจะเป็นการเอาไปซ่อกยุ่งหากินเก็บพักฮักเนาะใส่ชีวิตอยู่ในมู่บานของเขาเนี่ยมันมีอย่างหนาหนาคนหาหลายๆอย่างคือผ่านมาพี่น้องเขาได้เห็นแล้ว เป็นยังพี่น้องเขาเคือให้การตอบรับดียอมรับเลยว่าช่วงนั้นวิถีชีวิตของเขาหนาคน้นหามากของต้องดาวนาคน้นหามากมแล้วเมื่อไปเสียยาให้นู่นนั่นนี่หลายๆอย่างหาคาหาุ้นหอาไรเนาะคือว่าละก็ดีใจเนาะที่ว่าได้มาสู่บันสมพรอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มิตรภาพากา็เ่เคยจ้างหายเนาะก็ยังเป็นเพื่อนมิตรเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันเสมอข่าวกา ถึงว่าเขาจะห่างกันคือบอเอวาเนาะถึงว่าจะห่างกันมันก็เป็นเพียงระยะห่างเล็กน้อยมันไม่ก็ว่าเขาห่างอลไรก็ชิดตัดขาดกันมันมันคนละทางเนาะการห่างกันมันก็เป็นเหตุให้อ่าความคิดหอดเนาะความเป็นห่วงเป็นใยเข้ากันมีความแบบคืนว่าเพิ่มขึ้นอะไรเนาะครับครับแม่นนะมาห่างกันดูมันบพิ่ขึ้นหอดกันเลยแมนแมนย no no ื Nike, so yeah. นด้วยกันบพิ่ขึ้นหอดเลยแมน่นแม่นความระยะห่างเหตุเหตโอ้โห เบาอีกมเป็นเด็กเนาะเบาเหนือเป็นเด็กคุณบอกผู้แจ่มเป็นด็กไม่ไม่เลยบ่บ่ว่าแต่อ่าเป็นเพื่อนกันเนาะคนเป็นสู่เป็นแฟนกันบอกมันกะกะมันกะลักษณะเดียวเด็เนาะแม่นบอกเขาเดินห่างห่างห่างเขาขึ้นหันเขาบ้างเลยโอ้โหยทุกทุกคนเนาะมันมันปกติเนาะพี่น้องเลยห่างกันน้อยนึงมันกะที่ไทยอนาคความสัมพันธ์มันกะแห่งมีความคิดฮอดคิดถึงกันหลไรขึ้นเัามาเห็นกันกะแห่งมีความสัมพันธ์ที่ดีก็เห็นบอกเขาทำนั่นได้ ก็ไห้างน้องดาวห้างก็ไปมันมันมานเพื่อมันจังใดกันคุณพอดน้องดาวกาบดได,ด,ด้ลงคลิปไลน์ด้วยกันแล้วน้องดาวกาคุณดพด่อแล้วเราจะกลับมาน้องดาวจะกลับมาถ่ายคลิปด,ด้วยกันกันกบไอ้กับไอ้ดุม มาถ่ายปกติเนาะเข้ากล้องน้ำกันเข้าคลิปน้ำกันเนาะน้องดาวก็ถ่ายช่องน้องดาวน้ำตีแม่นก็ยังถ่ายช่องไอเอตีแม่นแมนก็เดินข้างไปโดนบ่แมนกระหางโดนเลยพี่น้องเขาได้เห็นตลอดแม่นเพราะว่าพี่น้องเพิ่นกะทักทามเนาะได้ทักทายมาทำบ้านเนื้อเป็นประจำอยู่ว่าน้องดาวเป็นแบบแบบใดนะบ่เห็นเพิ่นลงคลิป แต่ว่าตอนนี้เบาเอเพิ่นมายามเอาเนาะกันเดี๋ยวพา,พาจัดการเลยคอย,ยเอาคลิปดีๆมาฝากให้พี่น้องฮได้เบิ้งพี่น้องไงเอา,เอามื่อนี้<ช>นถือว่าเป็นมื้อแรกที่เขาได้เดินทางมากครับแหมนาให้คนหาไลาคออก์กันเนาะแม่นกะ,นกะสำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเอกะตอนรับเบาเอเนาะที่เดินทางมาแต่ประเทศไทยพี่น้องเอมาเยี่ยมบายามเบาเหนือน้องดาวน้องฮุมแล้วกะคูนอตเนาะแล้วกะคูบับแล้วกะที่มาร่วมงานกันแล้วกะที่พยายามเอาคลิปเอา วิธีชีวิตของชาวบ้านเนาะมาฝากมาตอนให้พี่น้องหัวเด้เบิง่งคือเกา่าคือเดิมั่นแหละพี่น้องเอ้ยจังไดก็อย่าลืมอ่าช่วยเป็นกำลังใจแล้วกะ็ติดตามอ่าทีมงานเฮาเนาะในคลิปต่อๆไปพี่น้องเอ้ยว่าเฮาสิไปจังได๋อยู่จังได๋กินจังได๋พี่น้องให้พี่น้องพี่นอ้นองติดตามเบิง่งแล้วกะ็อย่าลืมเนาะอย่าลืมอย่าพลาดให้กำลังใจเฮาแน่สำหรับคลิปนี้ก็สิมีเพียงเท่านี้เนาะดวงดาว เอาไปน่อยนะเจอกันคลิปหน้าเจอกันคลิปหน้าพี่น้องยังสนุกสนุกแน่นอนครับแมนขอบคุณครับบ๊าบาย